สวัสดีครับผมกรณ์ครับมาจากจังหวัดสารคามครับ
สวัสดีครับ
อืม
ผมบิวครับ มาจากอุดรครับ
สารคามน้ำบ่ต้องแม่นอีหลีบ่
안녕하 세 요
안 녕하세 요 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับพี่เปรมเด้ออ่าโกโกโคเรรังสิตมื้อนี้เฮามาแบบเศร้าแท็กเลยนะอ่ะผู้ใดเป็น เอฟ ซี โกโกโคเรรังสิตห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับมื้อนี้คือเก่าครับผมก็อยู่กับนักเรียนสองคนอยู่ในประเภทงานอ่าที่บินไปอุตสาหกรรมมันบ่
อุตสาห ครับผม
แม่นครับ
อืมเอาก่อนสิรู้จักกันทั้งสองคนเนี่ยอยากให้ทั้งสองคนแนะนำตัวกับอ่าผู้ชมทุกคนก่อนครับเริ่มจากเฮาก่อน
สวัสดีครับผมกรณ์ครับมาจากจังหวัดสารคามครับ
สวัสดีครับ
อืม
ผมบิวครับ มาจากอุดรครับ
อืมสารคามน้ำบ่ต้องแม่นอีหลีบ่
บ่แม่นครับ <laughs> ผมก็บ่รู้คือกันผมบ่เคยบ่ค่อยกินปานใดครับบ่ค่อยดื่ม
บ่แม่นเด้ อ่า อ๋อ เออ โอ้ยทรงผมเนี่ยผู้บ่าวไทบ้านเลยเนี่ยเนี่ย
ไอ้ธรรมดาครับอยู่ในสายเลือดครับ
แม่นอันนี้บ่าวอุดร
แม่นครับ
บ่าวอุดรทั้งสองคนเฮาเนี่ยสอบในรอบอีหยังของตัวเนี่ยของกรเนี่ย
ของผมเอ่อปีสิบสองทับสามครับ
สิบสองทับสาม
ครับผม
อันนี้ก็สิบสองทับสามคือกัน
แม่นครับ สิบสองทับสามคือกัน
อ๋อ
รุ่นปราบเซียนครับ
รุ่นปราบเซียนแล้วก็รุ่นรุ่นสุดท้ายสิบ่มีทักษะนำ
แม่นครับ
อือฮะรุ่นนี้แบบหัวกะทิเลยเด้ตอนนั้นก็โอ้โหมีแต่อ่าระดับหัวกะทิมาสอบเนาะ
ครับ
แล้วก็สองคนที่บินไปก่อนหน้านั้นแล้วกับพี่สิบสองทับสามอ่าแล้วก็มีพี่สิบสี่เริ่มเริ่มเข้ามาใหม่ๆนะฮะเป็นยังไงจากความรู้สึกมือเนี่ยมือนี่เอาเอามือนี่ก่อนเป็นไงดีใจซ้ำใด
ร้อย มีดีใจบักคักเลยครับมีเทิง
นะฮะ
ท้อแหน่เสียใจแหน่ก็
นะฮะ
แต่ก็ผ่านมาได้ครับ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าอยู่บ้านว่างได
ผู้เฒ่าก็ดีใจนำครับที่ได้ไปเพิ่นก็เห็นเฮ็ดอ่านหนังสือมาหลายเพิ่นก็อยากให้ไปเอ่อพอดีกับเจ้าของสอบได้พอดีก็ได้ไปกับนายจ้างก็พอดี
อืม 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 ผู้เฒ่าเห็นอ่านหนังสือภาษาเกาหลีแรกๆเพิ่นสิบ่อืมเฮ็ดหยังน้อวะ <laughs> มีบ่
มีครับตอนแรกเพิ่นบ่ค่อยอยากให้ไปปานใดครับแต่พอเพิ่นเห็นเฮ็ดพอจริงจังแล้วเพิ่นก็เลยสนับสนุนครับ
อืม จริงจัง อืมอ่ะอันนี้ในมุมของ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 ก่อนเนาะอ่ะของเฮาเดี๋ยวบัดที่นี่
ก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
ที่ได้จะได้ไปเก็บเงิน
อืม
สร้างอนาคต
อืม
แต่ว่าก็มีสิ มีความรู้สึกเสียใจคือกัน
อืม
ที่ว่าเราต้องจากบ้านไปไกลแหม
อืม
บ่เคย ตั้งแต่เกิดมานี่ผมมาทำงานอยู่กรุงเทพนี่ก็ถือว่า
แต่ว่าไกลแล้ว
ก็ว่าไกลแล้ว
เออ
อันนี้ไปเกาหลี
อืม
มันก็แฮ่งไกล
อืม
ครับ
อ่าเก็บความคิดฮอดบ้านเอาเป็นเงินฝากผู้เฒ่า
แม่น
<laughs> ฝากผู้ต่อ กะทั้งสองคนกะนะฮะยังมีโอกาสที่จะเก็บเงินแบบหลายปีเลยล่ะนะครับพี่เปรมเชื่อว่านะครับนะ บ่โดนดอกระยะเวลาของอ่า การจากบ้านไปเนี่ยสิเฮ็ดให้เฮาประสบการณ์แข็งแกร่งขึ้นมาบ่โดนหรอกครับแต่พี่เปรมเชื่อว่าลูกศิษย์เฮาหลายคนเนี่ย เป็นคนแข็งแกร่งอยู่แล้ว นะครับตัวสิมาฮอดมื้อนี้ได้มันก็ผ่านหลายอย่างมานะครับอ่าอันนี้ก็เป็นข้อดีอ่าหลายๆอย่างในการเรียนภาษาเกาหลีเฮาได้หลายๆอย่างได้การใช้ชีวิตได้ความอดทน เพราะถ้าผู้ใดบ่อดทนเนี่ย บางคนเนี่ยท้อตั้งแต่เริ่มพอแต่โจทย์ยาวๆหนังสือยาวๆเลยบ่
แม่นครับ ยากอยู่เกาหลี
อืม แห่งมือนี่มือนี่แห่งสอบอ่ารอบอุตสาหกรรม ซี บี ที สิบสี่เทียที่สอง เขาบอกว่ายากหลายนะฮะ
ยาก
แม่นยากอันนี้ก็ได้ยินข่าวว่ายากแม่นบ่
ยินข่าวอยู่ครับ
ครับ ก็มื้อนี้พี่เปรมก็อยู่สนามสอบสอบห้องละเจ็ดสิบคน สี่รอบนะครับ สอบรอบทั้งเบิดเนี่ยรอบตั้งแต่มื้อนี้มื้อแรกวันที่สามฮอดวันที่สิบห้าก็ เก้าพันเก้าร้อย กว่าคน ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสิบ อ่าร้อยสอบร้อยคนเอาสิบห้าคน
อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้ก็เห็นเก้าอี้ว่างอยู่เด้เก้าอี้ว่างอยู่ฉะนั้นว่าอ่าการเปอร์เซ็นต์ก็สิลดลงมาจากร้อยนะฮะอ่าเปอร์เซ็นต์ผ่านก็สิสูงขึ้น แต่ว่าข้อสอบยากหลาย ยากหลาย นักเรียนบอกว่าเขาไปสอบเนี่ยเจ็ดสิบคนเนี่ย สอบรอบที่หนึ่งที่สองเนี่ยผ่านอยู่ห้าคนหกคนเจ็ดคนสูงสุดบ่เกินสิบสองคนในห้อง ยากอีหลี
ยาก
อืม
มา
พี่เปรมอยากสิถามว่าตอนที่ตัวเรียนน่ะบอกความรู้เป็นน้องๆที่เบิ่งเฮาอยู่นะนะ อยากให้น้องๆแบบรู้จักเทคนิคว่าเจ้าของ
อ๋อ
ซี บี ที สิบสองครั้งที่สามเนี่ยหัวกะทิเลยได้เฮาเนี่ยแม่นบอกบอกน้องๆจัก จักน้อยนึงนะ
อ๋อ
ให้น้องๆได้รู้ว่าเออเทคนิคสิไปสอบใน ซี บี ที สิบสี่ เทียที่สองเนี่ยอ่ะเอาสักหนึ่งหรือสองข้ออ่าพอเป็นพอเป็นพิธีให้น้องๆได้รู้จัก
อ๋อ ครับถ้าทีนี้ผมอะก็จำคำศัพท์ให้ได้หลายที่สุดครับ
อืม
ซุมไอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดของง่ายก่อนอย่างเช่นพวกกราฟพวกรูปภาพจำให้แม่นที่สุดครับ
อืม
กราฟนี่สำคัญครับมีทุกมีทุกรอบที่สอบเพราะว่าผมสอบมาแล้วสามรอบ
แม่น
มีตลอดครับอย่างต่ำก็สี่
<laughs> อืม
สี่ข้อกราฟ
อืม
อย่างต่ำ
สี่ถึงหกพุ่นแล้ว
ประมาณนั้นแหละครับ
แม่นบ่ อ่า
อย่างต่ำนี่มีแท้ๆครับสามสี่มีแท้ๆ
อืม
ข้อกราฟ ถ้าเป็นคะแนนที่ง่ายมากข้อกราฟครับ
อืม
ง่ายพร้อมบ่ได้ยากว่าแต่เบิ่งเป็นรู้คำศัพท์หลายก็โอเคได้อยู่
อืมกราฟง่ายๆเหมือนคะแนนฟรีเลยเนาะ
ครับเหมือนกัน
อืม เอออันนี้ก็เป็นอ่ะอันนี้ก็ของก่อนแนะนำอ่ะต่อมาของเฮา
ครับ
ลองแนะนำรุ่นน้องเขาเบิ่งดู จักข้อหนึ่ง
ผม ผมก็อยากให้
สองข้อ
ให้ทุกคนตั้งใจเรียนเด้อครับ ตั้งใจติว ก็ เฮ็ดข้อสอบหลายหลาย มันบ่มีอิหยังยากครับ คันตั้งใจเรียน ข้อสอบมันก็อยู่ในบทเรียนของเราที่เราเรียนนั่นแหละครับ การจำคำศัพท์ได้หลายมีชัยไปกว่าครึ่งครับ
แม่นครับ
แม่นแม่นอันนี้แม่น
อันนี้แม่นอีหลี
อือฮึ
ขยันจำคำศัพท์จั่งใดก็ผ่านอยู่แล้ว
อืมอันนี้พี่เปรมกลับมาเว้าประสบการณ์เนี่ยนักเรียนเฮามื้อนี้ก็มีได้ร้อยหกสิบห้าได้ร้อยห้าสิบนะฮะพี่เปรมก็ได้เว้าได้พูดคุยกับนักเรียน มันสิมีความแตกต่างระหว่างคนที่ผ่านได้คะแนนหลายกับคะแนนน้อย พี่เปรมเอามาวิเคราะห์ให้ทุกคนที่ฟังในคลิปเนี่ยฟังเบิ่งได้สำหรับผู้ผู้สิไปสอบนะครับ ถือว่าเอาเคล็ดลับเนี่ยไปลองเบิ่งนะครับเบิ่งง่ายๆเลย ถ้าผู้ใดได้คะแนนหลายๆนะครับ เขาสิอยู่แต่กับหนังสือก็บ่ได้หมายความว่าเขาสิอยู่แต่กับหนังสือตลอดเวลาเด้เอออ่า
แม่นบ่อยู่อยู่ตลอดก็บ่ได้คือกันครับ
ถ้าว่าถ้าถ้าเฮาสิท่องแต่คำศัพท์เสมอไปเนี่ยถ้าท่องอย่างเดียวสามมื้อถ้าวนกลับมาลืมได้บัดทีนี้
ลืมครับลืมก็ลืมอีหลี
อ่าฉะนั้นวิธีการนะครับอาจำดีๆเด้อวิธีการเนี่ยคือหนึ่งท่องคำศัพท์ไปนำแล้วก็ค่อยเฮ็ดข้อสอบไปนำ
แม่นครับ
นะเวลาเฮาไปพ้อข้อสอบเนี่ยเฮาพ้อข้อสอบยากๆยาวๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปท้อมันบางคนพอเปิดมาปุ๊บเจอข้อสอบยาวอื้อหือหลับตาปิ๊บๆแล้ว
แม่น
เอาแล้วเจอข้อสอบเนี่ยจีเดาอย่างเดียวเลย
แม่นครับผมสอบรอบแรกจั่งซี้เลยครับพ้อข้อสอบยากยาวนี่ผมเอาแล้วไปแล้วใจแป้วครับ
แม่นวะ เออ เอาแล้ว ตาปิ๊บๆใจแป้วเลยบางคนเป๋เลยบางคนพอแต่เจอข้อสอบยาวๆเนี่ยบางคนบ่บ่คิดว่าสิแปลเด้
แม่น
อ่ะวิธีการจับจุดก็คือนะฮะแปลเป็นประโยคสั้นๆไปก่อนแปลเท่าที่ได้นะฮะจากนั้นกะถามมันบ่ได้อีหลีกะเอาจับอ่าประโยคบางคำเนี่ยพอสิจับจุดได้นะครับอ่าแล้วที่นี่เฮาก็ลองเอาข้อสอบที่เฮาเฮ็ดเนี่ยที่โจทย์ยาวๆเนี่ยลองมาฝึกเบิ่งว่าเฮ้ยข้อนี้หรือคำเนี่ยเฮาบ่ได้ก็ลองเอามาแปลลองเอามากดอ่า Google แปลเบิ่งจากนั้นถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่ประจำประจำเฮาสิเริ่มหนึ่งได้คำศัพท์สองได้แนวข้อสอบไปในโตเอออันเนี้ยพี่เปรมตกผลึกมาเราก็เลยมาเอามาบอกทุกคน
แม่น
แต่สำหรับคนที่ได้คะแนนหน่อยๆบัดทีนี้ก็บ่ได้ว่าทุกคนเด้มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
แม่น
อ่าคนเฮาสิให้มันขยันตลอดเวลามันเป็นไปได้แม่นบ่ก่อนแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แม่นครับ
ก็คือพยายามก็ให้หนังสือมันอยู่ใกล้ๆโตเจ้าของบางคนซื้อไปก็ไปทิ่มไว้ก่อน <laughs> บ่ได้อ่านอย่างนี้แม่นบ่ก่อน
แม่นครับ
เออก่อนสอบสามเทียเนี่ย
สามเที่ยแต่ผม
สอบรอบหยังแน่
ไอ้ก็ไอ้อุตสาหกรรมรอบแรกผมพลาดแค่คะแนนเดียว
อื
ได้ร้อยห้าตอนนั้นผมท้อเลยเดะผมบ่อยากเรียนแล้วบ่อยากสอบแล้วแต่พอก็กลับมาคิดว่าโอ้ก็เสียเวลาไปหลายแล้วนะ
ม นะ อืม นะฮะ
ก็เสียเงินไปนำก็หลายแล้วก็เลยโอ้เอาอีกจักหน่อยเบิ่งนี่ก็พอดีครับว่าเปิดเปิดเกษตรครับผมตอนเกษตรอ่าเป็นปีแรกที่ว่า
อืม อืม พี่สิบพี่สิบสาม
ครับที่มีไอ้สอบทักษะนะครับ
อืม อืมพี่สิบสาม
แล้วผมก็เลยสอบเอ่อสอบผ่านได้ร้อยยี่สิบห้า
อืม
ทีนี้ผมก็ไปสอบทักษะก็ผ่านอีก
อืมครับ
แต่ผมหั้นคิดว่าโอ้เกษตรนี่คือสิได้ใช้เวลาโดนจั่งซี้นะผมก็เลยยังบ่รายงานตัวนี่ผมก็เลยรอสอบอุตสาหกรรม
อืม ครับ
พออุตสาหกรรมมาพอดีกับ ไอ้ปลายปีอะอุตสาหกรรมมันมีรอบเก็บตกมาพอดีนะครับที่เขาสอบทักษะ
เออ เก้าร้อยกว่าคนเนาะ
แม่นผมก็เลยโอ้เอาอันนี้แหละผมก็เลยลองสอบเบิ่งลองสมัครสอบไปปึ๊บผมก็ได้อยู่ร้อยยี่สิบห้าครับพอดีกับขาดเส้นที่เขาตัดพอดี
โอ้โห จากที่สอบขาดอุตสาหกรรมไปขอเดียว
แม่นครับ
ถ้าบางคนเนี่ยท้อไปเลยดิ
แม่นครับท้ออีหลีครับเพราะว่ามันข้อเดียวมันแบบก็คือว่าเจ้าของเฮ็ดเต็มที่แล้วนะครับ
เออท้อไปเลย อืม แต่ว่าพี่เปรมก็ย่อมย่อมใจก่อนอยู่ดิก่อนเนี่ยแพ้ในของเอ่ออุตสาหกรรมเรามาสอบอ่าอ่าเกษตร
แม่นครับ
บางคนเนี่ยอ่าผมคือคือทุกประเภทงานกันแล้วแต่ความชอบความถนัดแต่ละคนนะครับ
แม่น
แต่ว่าก่อนเนี่ยเขาสามารถอดทนรอมาสอบของอุตสาหกรรมได้
แม่น
หลักมันเป็นจังหวะที่เขาเปิดช่วงปลายปีนั้น
ว่าพอดี แม่นครับ
มันได้จังหวะนะครับ
ที่แรกบ่คิดว่าเขาสิเปิดแต่เขาว่าสิรอไปอีกปีหนึ่งผมว่าสิรอไปอีกปีหนึ่งพอดี
จากร้อยห้ามาเป็นร้อยยี่สิบห้า
แม่น
ก็ถือว่าความพยายามที่มามีวันเนี่ยสำเร็จเด้
ครับ
สำเร็จเออเอาของเจ้าของเลยปะที่นี่มีอย่างตื่นเต้นตื่นเต้นบอกพ่อแม่พี่น้องที่ฟังเฮาเบิ่งบ่
ก็ตอนสอบแม่นบ่ครับ
อืม
โอ้ ผมนี่จำคำศัพท์นี่ต้องตั้งเป้าหมายไว้เลยว่ามื้อมื้อหนึ่งนี่สิจำคำศัพท์ไว้จักคำจักคำ
อืม จะค่ำของตัว
ครับ ผมผมตั้งไว้ประมาณห้าสิบคำต่อมื้อครับ
ประมาณ โอ้คือกันก็ตอนเฮาไปเรียนเลย
แม่นครับ
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละครับแต่ละมื้อ
อืมอืม
แล้วก่อน ก่อนที่จะไปสอบนี่ผมติวหมดมื้อหมดคืนเลยครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มเต็ม
อืมเขาบ่กิน
กิน กินอยู่
<laughs> กินอยู่แม่นบ่นึกว่าเพิ่นเป็นลมได้ซั่นบ่กินข้าวอ่ะเอาแซวเล่นแซวเล่นอ่ะอาทิตย์หนึ่งเลย
ครับ แม่นครับ
บัดที่นี่ได้คะแนนเท่าใดบัดที่นี่
ผมได้ร้อยสี่สิบห้าครับ
ปันจังใดล่ะบัดที่นี่
ก็
พ่อแม่พี่น้องร้อยสี่สิบห้า
ภูมิใจอยู่ครับ
อืมนี่มันเป็นความพยายามและความตั้งใจก็คือบอกง่ายๆถ้าเฮาตั้งใจเฮ็ดสิ่งไหนแล้วจังใดมันก็ต้องผ่านนะครับอ่าเพราะว่าอ่าผมผมเชื่อว่าน้องนักเรียนเฮาเนี่ยคือมีความตั้งใจอยากสิเอาชนะเอาชนะบ่แม่นเอาชนะผู้อื่นนี่เอาชนะเจ้าของเอาชนะเจ้าของเห็นบ่นักเรียนน่ะบอกว่าตั้งเป้าว่าสิเอาคำศัพท์ห้าสิบคำต่อมื้อกับเฮ็ดได้ได้แรกๆมันอาจจะมีง่วงแล้วนะ
แม่น แม่น
แรกแรกก็สิแรกแรกก็สิยากหน่อยครับบ่ทันได้คล่อง
ท่องไปง่วง อืม
อ่านหนังอ่านบ่ค่อยคล่องจั่งซี้นะครับแรกแรกจำคำศัพท์
อืม จำนี่ตอนจำคำศัพท์เนี่ยเฮาจำเป็นหมวดหมู่หรือว่าจำจั่งใดบอก
อ่าเป็นหมวดหมู่ครับอันดับแรกเป็นหมวดหมู่ก่อน
พี่น้องนะ อืม
พอเป็นหมวดหมู่แล้วปึ๊บผมก็เริ่มเอามาสลับกันเขียนไว้
อ๋อ
สลับกันเขียนภาษาไทยไว้แล้วก็ข้างหลังมาเขียนภาษาเกาหลีทีหลัง
อืมจำหมวดหมู่ก่อนมันก็สิเป็นกรุ๊ปๆมันก็
แม่นครับมันก็สิจำง่ายครับ
จำง่าย พอแต่เก่งเราเริ่มเริ่มสลับเลยบัดทีนี้
ครับสลับ
อ่า
ให้เจ้าของจำแม่นกว่าเก่า
เออบัดที่นี่ลืมจ้อย <laughs> บ่แม่น
ตอนนี้ตอนนี้ก็นิดหนึ่งครับ <chuckles>
ถ้าเก่งมันก็ใช้เฮาเก่งขึ้น
ครับผม
นะอืมมื้ออื่นก็มื้อที่สองแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องที่สิสอบรอบอุตสาหกรรมนะครับก็ยังคงเป็นรอบละเจ็ดสิบคนคือเก่า นะครับ มื้อนี้ก็เห็นหลายคนนะฮะแบบ เอ่อเขาเรียกว่าเสียใจกับการสอบ เพราะว่าข้อสอบมันยากนะครับ หลายคนที่คิดไว้ว่ามันสิเป็นคือจั่งเจ้าของอ่า เฮ็ดออกมามันมันบ่แม่นนี่เพราะมันยาก นักเรียนเฮาเข้าไปมื้อเนี่ย เขาไปบอกว่ามีคนได้ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้าก็มี
ยาก
นะฮะมันยากนะฮะ อันนี้เขาก็บ่ได้ระบุว่าเป็นผู้ใดนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้อง อยากลองอยากรู้แต่ว่าถ้าถ้ามันไปบ่ได้แล้วสุดท้ายเราก็ต้องพยายามพัฒนาเจ้าของ พัฒนาเจ้าของเนี่ยก็บ่บ่มันได้หมายความว่าอ่าสิเรียนกับโรงเรียนอย่างเดียวนะครับถ้าเฮาทุนน้อยเฮาก็เรียนตาม YouTube ก็ได้นะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าคนที่อยากให้โรงเรียนจัดการให้ให้ดูแลให้ทั้งเบิดเฮาก็อ่ามาเรียนกับโรงเรียนอันนี้ก็ดี
ดีครับ
นะครับ
งานจัดการช่วย คำศัพท์ก็โรงเรียนหาให้
อืม อืม ก็ฝากไว้เด้อครับโกโกโคเรียรังสิตเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะครับ นะ มื้อนี้ผู้ผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านมาส่งบ่
บ่ได้มาครับ เพิ่นบ่มีรถมา
อืม
เพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจอยู่ครับ
อืม อืมอืมเดี๋ยวค่อยซื้อรถให้เพิ่นเนาะ
ครับผม <laughs>
<laughs> เอาอุดรแล้ว
ของผมแฟนมาส่งผู้เดียวครับพ่อกับแม่นั่งเครื่องบินบ่เป็น
อืม อ่าอยู่อำเภอใดอยู่อำเภอใด
ผมอยู่บ้านดุงครับ
บ้านดุง อำเภอบ้านดุงเฮาอยู่
ผมอยู่นาเชือก
สารคาม นาเชือก
นาเชือก
โอ้ใกล้ๆกับหม้อ แม่นบ่
บ่ อยู่ไกลอยู่ครับ
ใกล้ไกลอยู่หม้อแม่นบ่
ครับ ไกล
อ๋ออืมเอา คนอ่าที่เบิ่งเฮาอยู่พ่อแม่พี่น้องนะครับ มี มีผู้ปกครองหลายคนเลยที่อยู่ภาคอีสานเฮา โทรมาหาโทรมาหาพี่เปรมหลังจากที่ได้เห็นแบบคลิปวิดีโอต่างๆผ่าน YouTube นี่ผู้เฒ่าเบิ่งเบิ่ง YouTube ดิ
ครับ
เบิ่งแล้วเพิ่นก็ติดนะบางคนนักเรียนเบิ่งคลิปใน TikTok พี่เปรมบอกว่าเสียงพี่เหมือนนักข่าวคนหนึ่งเลย <laughs> จริงๆครับมี ผมก็พี่เปรมก็เลยต้องบอกว่าโอ้ขอบใจหลายๆครับมีผู้เฒ่าหลายคนน่ะอยู่อุดรอยู่กับสารคามอ่าที่รุ่นที่บินไปที่เป็นนักมวยอ่ะ อ่าที่เป็นพี่ชายเนาะพี่ชายของเจมเจมที่ไปสอบมื้อนี้ได้แต่เจมฟังอยู่ อ่าพี่ชายของเจมที่เป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกัน ที่เป็นนักมวย บอกว่าผู้เฒ่าอยู่น้ำบ้านเฮานะ เขาบ่รู้ว่าไปถูกต้องตามกฎหมายมันมีนะครับเพราะว่าเพิ่นเขาบ่ถึง ยังมีหลานๆหรืออ่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนยังบ่รู้ว่าไปถูกต้องตามกฎหมายเกาหลีใต้มีบางคนก็คิดว่าไปแต่แนวอื่น นะครับมันยังมีมันยังมีแบบนี้อยู่ ฉะนั้นถ้าผู้เฒ่าเบิ่งนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยากให้ทุกคนเห็นว่าไปถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรก็ลองติดตามคลิปพวกผมเบิ่งได้ครับโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียเฮาก็สิเห็นตั้งแต่นักเรียนมาเรียนสมัครเรียนสอบนะพี่เปรมสิพยายามอ่าสิพยายามสิเอารูปภาพหรือเอาอ่าคลิปที่เป็นใหม่ๆเสมอแทบสิบ่เคยใส่อันเก่าขึ้นมาเลย อ่าถ้าทุกคนที่เป็น เอฟ ซี โรงเรียนเฮานะสิเห็นว่าโอ้พี่เปรมอัพคลิปใหม่ตลอด นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยสองทุ่ม
ตรงสามสิบห้า
สามสิบห้า พี่เปรมก็ มาจากสนามสอบกับตรงมาหาพวกเขาเลยเนี่ย พี่เปรมอยากมาส่งเจ้าของเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยกว่าสิมาฮอดหมองนี่คุยกัน โหในกลุ่มก็หลายเติบอันนี้ก็ผ่านมาหลาย
ครับ
นักหลายกลุ่ม
เรียนให้ความไอ้ความปรึกษาดีครับ
เออ อืม อ่าทั้งทั้งทั้งกลุ่มของกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งมาทักษะ
ครับผมงานเกษตร
ทักษะนี่ก็โอ้โหเกษตรนี่ก็ ติวกันแบบมวนกรุ๊ปเลย
อยู่แบบ แม่นครับจนเที่ยงคืนก็ว่าทันทันพากันเซา
เออ เออ เออพี่เปรมก็เปิดให้นู่นแอร์เปิดตลอด
แม่น
จากเดิมพี่เปรมเปิดให้หามือแต่ว่าพี่เปรมเห็นว่าเฮ้าเนี่ย มันหามือมันบ่พอบางคนก็เห็นงานประจำบ่สามารถเข้ามาได้พี่เปรมก็เลยเปิดย่าฮอดนู่นเลยดึกเปิดห้องแอร์ ที่นี่พี่เปรมสิอวยพรที่ประเทศนี่
ครับผม
อวยพรเออก่อนก่อนสิอวยพรอยากรู้ว่า <laughs> โรงโรงงานยัง
ผมผมโรงงานปั๊มเหล็กครับ
โรงงานปั๊มเหล็ก
แม่น
อ่าแม่พิมพ์อ่าโรงงาน
โรงงาน ซี เอ็น ซี ครับ
ซี เอ็น ซี เครื่องตัด ซี เอ็น ซี อ่ะ กะเท่าที่พี่เปรมดูแลมาแล้วนะพี่เปรมก็อยากอวยพรนะนี่แหละอยากอวยพรทั้งสองคนนะ
ครับผม
อ่ะขอให้นายจ้างนายจ้างฮัก คือจังพี่เปรมฮักลูกศิษย์ทุกคนคือจังอาจารย์ทุกคนฮักลูกศิษย์ขอให้ อ่าเขาฮักเฮาเหมือนลูกเหมือนหลานอย่าเอาเปรียบเฮานะครับขอให้เขาฮักเฮาแล้วมีแต่เรื่องดีๆนะครับขอให้โอที่หลายๆเก็บเงินเด้อ อ่ะเก็บเงินดูแลสุขภาพเจ้าของอ่ะทุกคนทั้งสองคนนั่นแหละ
ครับผม
นะครับอืมโอเคครับ กะ อ่ามื้อนี้ผมกับผ้าอ่าน้องๆนะครับ อ่า ไปล่าฝันยังประเทศเกาหลีใต้มื้อนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ ผมก็สิฝากทุกคนไว้ก็อยากให้ทุกคนที่บินในมื้อนี้ คือกันบ่แม่นว่าแต่ลูกศิษย์ผมสองคนนะครับทุกคนที่บินมื้อนี้ของประเภทอุตสาหกรรมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่มีนายจ้างที่ดีให้นายจ้างฮักเฮา อย่าเอาเปรียบแต่พวกเฮาหลายนะครับ นะครับถึงแม้ว่ามันก็สิเห็นอยู่ในตามข่าวตามข่าวต่างๆนะแต่เฮาก็บ่อยากเว้าเรื่องนี้ไปหรอกนะแต่ขอให้ มันเป็นอ่าเรื่องที่เฮาต้องแก้ไขในอนาคตนะเพราะว่ามีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิไปแล้วเด้อครับฝากทุกคนไว้อย่าลืมเด้อคิดฮอดการไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายไปผ่านกรมแรงงานกระทรวงแรงงานผ่านหน่วยงาน อี พี เอส Thailand สำนันแล้วก็อย่าลืมเรียนโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียรังสิตนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมกับน้องๆทั้งสองคนลาไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสารคามนามบ่ต้องครับอุดร <laughs>
난 구름.